สวัสดีทุกคน วันนี้ก็จะมานำเสนอผลงานดีเด่นของเจ้าลูกแมวของเราค่ะ ฝาชีที่ใช้คว่ำอาหารก็คือไม่ต้องคว่ำอาหารอีกต่อไปแล้วนะ ก็คือมาเป็นที่นอนแมวได้แล้ว แล้วดูท่าก็น่าจะสบายในระดับหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าไม่ลุกไปไหนเลย คุณแม่ก็นั่งทำความสะอาดตัวเองอยู่บนเครื่องซักผ้า นั่งซุ่มซะด้วย เจ้าซีอายก็ไปเข้าร่วมกับเขา ไม่ได้มีใครน้อยหน้ากันเลยค่ะ เธอทำได้ฉันก็ทำได้ ส่วนเจ้าเสี่ยวฟูนั่นเลยทำอะไร อยากกินข้าวโพดกับแม่ แกไม่ใช่แมวเลยนะเนี่ยทุกวันนี้นะเจ้าเสี่ยวฟู กินได้ทุกอย่าง อะไรที่อยากกินก็คือกิน อะไรที่ไม่อยากกินก็คือไม่กิน ถ้าเป็นผัก ถ้าไม่อยากกินก็คือไม่กิน แต่ถ้าเป็นผักแล้วอดอยากก็คือกิน งงไหม ความฉลาดของเจ้าเสี่ยวอายนี่คือระดับอัจฉริยะเลยนะ เพราะว่านางเขี่ยจ้า นางเขี่ยเอาปลาหมึกในถุงเนาะ เจ้าเสี่ยวฟู เจ้าเสี่ยวไปก็ลุกไปแล้ว เบื่อเจ้าเสี่ยวอ้ายไง นางก็ได้นอนดมๆๆ แล้วคือได้นั่งคนเดียวเลยค่ะ สบายใจเพิ่นแหละ เจ้าเสี่ยวฟูก็คือเป็นแมวที่ไม่ค่อยเบียดเบียนคนอื่น แต่จะมาเบียดเบียนฉันนี่แหละ ก็คือทุกคนอาจจะมีเสียงอุ้ยอุ้ยหรือเสียงฟ้าร้องสักนิดนึงนะ เพราะว่าบ้านฉันฝนตก บ้านใครฝนตกบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย ฉันก็ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร คือเจ้าเสี่ยวอ้ายน้ำตาก็ไหลอีกแล้ววันนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครแมวบ้านใครเป็นเหมือนฉันบ้างไหมเนี่ย ทำยังไงจะแก้ยังไงดี และแล้วก็พากย์เสียงไม่ทันค่ะ เสียงฝนดังกว่าเสียงฉันอีกมั้งตอนนี้นั้น การทำความสะอาดตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดี แต่อย่างน้อยๆแกก็ช่วยเลือกหน่อยได้ไหม อันนี้มันเป็นฝาชีคลุมอาหารนะ ก็คือวันหนึ่งนี่ล้างไปแล้ว 10 รอบ แต่แม่ก็บอกว่าให้แมวมานอนไปเถอะ เพราะว่าไม่มีอาหารให้คลุม แม่ฟังดูเหมือนตัวเองอดอยากเลย และมาดูสิ ผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ นางก็ได้นั่งให้ฉัน ฉันก็ได้ยืนถ่ายวิดีโอให้นาง ได้ นี่คิดว่ามีแต่สีทนได้นะ นี่ทาสก็ต้องมาทนด้วยเหรอ ก็จะพาทุกคนมาดูช่องที่ทำให้เจ้าเสี่ยวไปเข้าไม่ได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นทางเข้าห้องนะ คือมันทางก็แคบเนาะ แล้วเจ้าเสี่ยวไปมันอ้วน ก็ไม่ได้เรียกอ้วนหรอก เขาเรียกว่าแมวมีอันจะกิน ก็คือมีอันจะกินแค่ตัวเดียวนั่นแหละ อีกตัวอื่นก็คือไม่มี หยุดความคิดนั้นเลยค่ะ หากคุณคิดว่าขึ้นบ้านมาแล้วจะได้นอน นี่ไง เจ้าตัวดี เจ้าตัวแสบ เจ้าตัวป่วน โอ้ย ไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาเทียบดีแล้วเนี่ย ก็เลือกนอนได้ดีเนาะ ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนขยันเหลือเกิน ก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกผ้าห่มนะ นี่เลยค่ะ หนูอ้ายของเราขึ้นมานอนตรงนี้ แม่มันหมั่นไส้เนาะ เมื่อกี้นี้ก็เลยคอยหยอกขอกวนเธอสักหน่อยหนึ่ง ก็คือแก้แค้นคืน คือเป็นคนที่แบบนี้แหละ ไปกันเถอะ ไปแก้แค้น เออ ไม่ใช่ ไปก่อนนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฉันจะไปกวนนางต่อ